หาแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า พอกล้องมาแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเอาอะไรมาเนี่ย
กล้วย
ของใครอ่ะ
ของลุง
เขาชอบใจใหญ่เลยนะ โอ้โห นั่นไหนอีกโชว์ดิ โชว์อีกอันนึงนี่ถุงดิ ยังไง
แอนแอ่น
แน่แนๆผามพามพามดิ
พามพามพา
โอ้พา มภูมิใจเสนอ
เดี๋ยวผมจะเสนอ
อะไร
ขนมปัง
หนุนปัน หนุนปันพูด
ขนมปัง
หนุนปัน พูด
ขนมปังขนมปัง
เออ โอ้โห คนเย็นหมดไหม คนเย็นหมดไหม
กินคำเดียว
คำเดียว
นอกนั้นก็เอาไว้ให้เจียน
อ๋อ โอเค คำเดียวนะ อย่าบีใหญ่นะ อย่าบีใหญ่นะ อย่าบี อย่าบีใหญ่สิ คำคำเดียวอ่ะ
อันนี้เป็นสิทธิของคนถือ
จุมตรี อ๋อ
อืม
สวยว่างั้นเถอะ
อืม
อ๋อ
สวยเลือกได้
ไหนดูดิโหนี่มันคำใหญ่เหลือเกิน
อย่าสิคนปากใหญ่
คำใหญ่ไป
อย่าสิ
อือหือ
โอเค
โอเค จบ บุยบุย
ปุ๊บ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 
บุย